อย่าขยับเท้านะ ตอนนี้ปกตินะ ปอรู้สึกยัง
เป็นข้างซ้าย
เป็นยังไงลูกบอกด้วย
จะชา
ชานะปอนั่งเฉยๆนะ หายชายัง หายนะ
ข้างขวา
เป็นข้างขวารู้สึกไง
จะชาๆหน่อย
นั่นแหละคือผี เขายังไม่ไปไหน
30 ปีเลยนะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่มีใครนอนแล้ววะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มีไหม ไม่มี
อยู่กันไม่ได้
ที่ไม่มีนี่คือไม่มีใครกล้ามา
คือมาอยู่แล้วอยู่ไม่ติดจะอยู่ไม่ได้อะมันมีอันเป็นไปตลอดอะคนที่เข้ามาอยู่
คือนายวิจิตรบุราครเนี่ย
จ้ะ
คือพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แหละคนที่ว่าทำของทำอะไร
ที่พอทำของ
มันเหมือนเขาจ้องตาผมอะ
ใครขึ้นมาบนนี้ก็จะบอกว่าทำไมปู่เขามองหนูอะ
โอ้ยแล้วลมมาเลยนะ
เออ
ลูกแกว่งด้วย
เหมือนเขาอยู่นะเมื่อกี้เหมือนเขาอยู่นะ
เจมส์
ครับ
เจมส์ไปปลดลูกเขาได้
ไปปลดให้ไหมล่ะเอาไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เหรอ แล้วมีอีกมันมีตายโหงสี่สามคนอะในบ้านเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
เคยคิดว่า
อ๋อแถวบ้านแถวเพชรบุรีนี่แต่เกิดคนเล่นของเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้เสือ
ทำไมเราไม่เรียกให้มันน่ารักเลยมันเรียกไอ้หนูไม่ได้
ไอ้หนูมันไม่ขังไง
ตอนเวลาของขึ้นเขาเขาจะชอบว่าเขาคือเสือสมิง
โอ
น่า
บอกเอาแล้วเสือจะอยู่กับคนยังไง
้ คือบนบ้านอะเราขึ้นมา
ตอนนั้นอยู่
เรา
มีอะไรไหม
สุรินทร์
ไม่เจออะไรแต่พอมองรูปเขาเนี่ย
แล้วลูก
มันเหมือนเขาไม่พอใจพวกเราอะ
แล้วใครที่มีวิชาอาคมนะปกตินะมาจะไม่เข้าบ้านเขาบอกเข้าไม่ได้ของแรง เขาไม่เข้า แม้แต่คนที่มาตั้งศาลมาอะไรอ่ะหลายคนก็ไม่เข้า
เฮ้ย เฮีย
ไม่ลงมันแรงจ้ะ
ไม่เฮียลองจับดูผมว่าลูกโคตรหนักเลย
รู้อยู่เจมส์
พี่ อ่ะลอง
แล้ว
ลองพี่ ลอง
ประเพ
เมื่อกี้ผม
ณีที่เขาตายอ่ะ
รู้สึกหนักมากอ่ะ
เขาบอกว่าทำไมไม่เอาเขาฝังข้างนอกเอาเขามาไว้ในบ้านทำไมเอาเขาไปเผาทำไม พอเอาไปฝังได้ยังไงล่ะไม่มีเงินซื้อที่ให้หรอกแล้วที่นี่ก็ฝังไม่ได้เลยผิดกฎหมาย
หลานเขาอยู่เนี่ยลองพิสูจน์ กับหลานเขาหน่อยไหม
อืม
ได้ได้
นะ
ได้เนี่ย
ได้
ลองไหม
นั่งนี่อิ๋วนั่งดิ
ได้ได้
ปออย่าขยับเท้านะ เดี๋ยวถ้าปอรู้สึกว่าปลายเท้าปอมันเหน็บชาอุ่นหรือเย็นอย่า ใดอย่างหนึ่งปอบอกกันนะปอลองมือแตะหน้า อย่าขยับเท้านะ ตอนนี้ปกตินะ ปอรู้สึกยัง
ไม่เป็นข้างซ้าย
เป็นยังไงลูกบอกด้วย
มันจะชา
ชานะปอนั่งเฉยๆนะ หายชายัง หายนะ
ข้างขวา
เป็นข้างขวารู้สึกไง
มันจะชาหน่อย
นั่นแหละคือผี หน้าต่างพัดไปพัดมา
พัดไปพัดมาเลยใช่เลย
จังหวะหายยัง แปลกไหม เมื่อกี้หน้าต่างไม่เป็นไรนะ
ใช่แล้วอันนี้คือล็อกอยู่ใช่ไหมแม่
ล็อกอยู่
แสดงว่า เขายังไม่ไปไหน
30 ปีเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย